ถ้าใครแบบว่าสูทไซส์ห้าสิบ ห้าสิบสองถึงห้าสิบหกนะ สูทมีแต่หล่อๆ สูทอะทุกคน เสื้อสูทดูสิ เสื้อสูทตัวหนึ่งแพงมาก ดูดิ มีแต่หล่อๆ ดูดิ แล้วแบรนด์นี้ด้วยนะ แบรนด์ในห้างนี่ สูท สูทเยอะมากที่รัก สูทคือฉ่ำ อันนี้ก็ just b o w นี่ พวกทรงพวกสูท เนี่ยสูทอย่างเงี้ย พี่คือพี่ดิวจะเป็นคนที่มีเสื้อสูทประมาณ เอาไว้ว่าเป็นพันอะ ทุกสีทุกลายทุกอย่าง สูท เกาลงเกาหลีมีหมด แล้วสวยทุกตัว ลาย มีหมด สูทถ้าใครออกงานนะ ถ้ามาบ้านพี่ดิวนะแต่งตัวหล่อทุกวันอะ ให้ดู ได้แต่งตัวหล่อทุกวัน สูทก็จะเป็น feel ดูดิ มีทุกสีนะ เนี่ย ดูดิ สวย ชุด ธงชุดไทยมีหมด เยอะมาก เยอะมาก มีเกาลงเกาหลีมีหมด เรียกว่าร้านเสื้อผ้า เออ โอเค อันนี้เหรอ อันนี้ซื้อมาก็ยังไม่ได้ใส่เลยมีแต่สวยๆอ่ะ ก็จะเป็นอย่างเงี้ย เสื้อผ้าแบบยกตัวอย่างนะ เอฟ ซี ดูดิ น่ารักอ่ะ เนี่ย บางทีป้ายยังไม่ได้แกะเลยอ่ะ เนี่ย น่ารัก อย่างเงี้ย เออ ขายแน่นอนแต่ต้องรอ ต้องรอ แฟนคลับต้องรอ บางทีดิวมาห้องนี้แล้วดิวแบบว่าขนลุก ขนลุกอะไรรู้ปะแฟนคลับ ถ้ามันไปอยู่กับมือ เอฟ ซี ที่ ที่เขาแบบว่า ได้ใส่อะไรอย่างเงี้ย มันก็จะดี มันก็จะ happy อย่างเงี้ยครับ อืม บอกวันยังไม่ได้ค่ะพี่อัญชลีเพราะว่า พี่อัญชลีเข้าใจ feel ไหมแบบว่า เพราะในร้อนมันไม่ได้ feel ร้อนเงิน จริงดิวจะขายหลายรอบแล้วดิวรอดิวจะขายหลายเดือนแล้วดิวก็จะแบบว่า เออเอาไว้ก่อนมันก็มันก็บางทีแล้วก็ มันเห็นมันเยอะไงแฟนคลับแล้วแบบว่า เออ ใช่เดี๋ยวต้องเอาลูกน้องมาสักสิบคนน่ะ สักสิบคนแล้วก็แบบว่ามายกไปอย่างเงี้ยอืม ใช่ไม่ไม่ไม่ขายถูกๆขาย ขายเหมือนทำบุญแฟนคลับ feel อะขายขายทำบุญไม่ได้ขายแบบว่า อืมไม่ได้ขายแบบว่าเอากำไรขายทำบุญ ขายเป็น feel แบบ อ่ะเอาให้น้องไปแบบว่าแบบ ร้อยสองร้อยห้าร้อยอย่างเงี้ยคือไม่ได้แบบ ขนาดรถพี่ยังขายแค่ล้านเดียวเลยรถตู้อะ นับภาษาอะไร เออ ใช่ กระเป๋า กระเป๋ามาขายสักสองใบ มันไม่มีคนตอบมันต้องมีคนตอบแชทไงครับ ต้องมีคนตอบแชทต้องมีคน โน่นนี่นั่นไงครับ แต่ถ้าใครที่ติดตามพี่ดิวนะถ้าพี่ดิวไลฟ์สดขายเสื้อผ้านะสักไลฟ์หนึ่งนะหนูมาดูนะ แล้วพี่บอกเลยคนลุมฉ่ำ เพราะมันเป็นเสื้อผ้าที่มันไม่ใช่เสื้อผ้ารับมามันเป็นเสื้อผ้าของเราที่เราซื้อบางทีเราไม่ได้ใส่อะไรอย่างเงี้ย อืม ที่รักแรงปะ ซื้อเหมือนนี่ชีเบลคุณต้องมีนะจ๊ะ เส้นเนี้ยเออเนี่ย ที่รักมันเหมือนแบบ อันนี้อันนี้ประมาณ ไซส์ สามเดี๋ยวพี่ดิวดู มันจะมีเลข อันนี้ไซส์อะไรคะ สามสิบสี่ สวยอันนี้หัวหนักมาก คือเข็มขัดเนี่ยเอาตรงๆที่รัก เข็มขัดฉ่ำ นี่ใส่ได้สองด้าน Hermes Hermes เนี่ยถ้าสายกับหัวเนี่ยเขาจะราคา นี่ สายกับหัวเนี่ยเขาจะ คนละราคาสมมุติสายอาจจะหมื่นแปดหัวสองหมื่นสี่ Hermes มันจะใส่ได้สองด้านมีใครอยากได้เข็มขัดไหมเข็มขัดผู้ชายอ่ะเยอะมาก เดี๋ยวดูคร่าวๆไหม เอฟ ซี หนูดูคร่าวๆปะเข็มขัด เดี๋ยวพี่แนะนำ อ่า เส้นแรกก็จะเป็น วาเลนติโน นี่เข็มขัดอ่าหนูชอบพิเศษเอวสามสองนะสามสองสามสี่ อันนี้เป็นหลุย หลุยแบบวินเทจ แต่ถ้าเป็นเข็มขัดคือ เข็มขัดมีกี่เส้นนะลูกอันนี้เป็นเวอร์ซาเช่นี่อันนี้สวย อันนี้ไม่เคยได้ใส่เลยที่รักซื้อมาไซส์แปดห้าสามสี่ เอวสามสี่ อุ้ยอันนี้สวยอันนี้ไม่เคยได้ใส่เลยอะเข็มขัด เพราะว่าเดี๋ยวจะโละบ้านเลย อันนี้ Fendi ก็สวยอันนี้ใส่ออกงาน Fendi อยู่นี่ นี่สวย ถ้าขายนะเอาตรงๆนะถ้าขายนะขายเส้นละพันหนึ่งเนี่ยได้ปะหนึ่งพันพันห้าอย่างเงี้ยซื้อมาเส้นหนึ่งหมื่นเจ็ดหมื่นแปดนะแฟนคลับ ขายขายแบบขายเทไปเฉยๆเพราะว่า มันไม่ได้เนี่ย อันเนี้ยคือรุ่นฮิตมากแซง รุ่นนี้ประมาณสองหมื่นสอง ขายขายได้มาสามพันอย่างเงี้ย เงี้ยสามพันอย่างเงี้ยแล้วสามสองเอาตรงๆนะสิบปีคุณก็อย่างเงี้ยแซง ให้ดู อันนี้ไม่ได้ใส่ดูจากสายดูดิ วิกตอง อันนี้สี่พันได้ปะ เนี่ยถ้าพี่พี่ดิวจะขายพี่จะขายตามอารมณ์อย่างเงี้ยเพราะว่าอย่างน้อยๆคนแบบ คนได้ไปไปออกงานของแท้ทุกเส้นนะที่รักไม่มีงานก๊อปนะคะ เพราะว่างานก๊อปอะถ้าถ้าเส้นเนี่ยพี่ใส่นานมากแล้วพี่ใส่ประจำอะ เนี่ยถ้างานก๊อปมันจะลุ่ย มันจะลุ่ยง่าย แต่พวกเนี้ยมันจะเป็นหนังแบบหนังฉ่ำเลย อันนี้เวอร์ซาเซ่ สวย เส้นนี้เวอร์ เส้นนี้สวยมากเส้นนี้แบบเอาไว้แบบใส่ออกงออกงานแต่หัวนี่คือถ้าถ้าขโมยขึ้นบ้านเอาเข็มขัดนี่ฟาดหัวโจรแตกเลยนะ เอฟ ซี ใช่ เส้นนี้ก็สวยเส้นนี้ก็จะใส่กับแบบว่าสูทแบบ น่ารักน่ารักเหลืออีกเยอะเลยเดี๋ยวเดี๋ยวรวบออกมาให้ดู ให้ดูคร่าวๆว่าชอบเส้นไหน อันนี้ก็จะเป็นใส่กับพวกกางเกงสแล็กธรรมดา